เจอที่บ้านเขาเนี่ยน้ำเขาแอ่งก็เลยเมื่อวานเอาทรายมาถมให้พี่ เมื่อก่อนเมื่อวานนี้แมงวันเต็มเลยครับ ครับเป็นน้องผู้หญิงที่คดีรถชนเพราะนั่งสายข้างหลังนี้ นั่งสายที่ข้างหลังนี้ แล้วนอนนอนไม่ได้นอนเตียงนอนพื้นครับก็เลยแท็กประสานทางซอซื้อพวกนี้มาให้ครับ ครับพี่ อันนี้คือคุณแม่ของน้อง
อ๋อคุณแม่ครับ
คุณแม่ที่ผมมาวัน
สี่นะคุณแม่นะ
น้องน้องลุกลุกน้องลุกครับน้องลุก อันนี้ที่นอนที่ที่เมื่อวานประสานไว้บอกว่าให้นะ
รับรับรับนี่เลย
คุณช่วยช่วยครับช่วยครับ
สู้ๆนะครับ
สู้ๆนะคะ
เป็นกำลังใจให้เป็นกำลังใจให้
เดี๋ยวได้เอา
สวัสดีครับ อายุเท่าไหร่ครับคุณป้า
ขออีกทีพี่
นี่นี่ของท่านผู้บังคับการตำรวจนครบาลแปดนะครับ
เดี๋ยวพัดลมก็เปลี่ยนให้
แต่พัดลมนี้นะ
ลมลม
พัดลม
ปิดก่อนมั้ง
นี่ before after เลยเราเปลี่ยนให้เลย
ไป
เปลี่ยนเลยเอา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 
เปลี่ยนใหม่เลยเปลี่ยนใหม่เลย
นี่ยกนะ นี่เราเปลี่ยนพัดลมใหม่นะอ่าติดใหม่เลยนี่ถอดปลั๊กเลยเดี๋ยวถอดปลั๊กก่อนเลย
ซ้อมมอบเลยครับ
ค่ะ
สองแล้วครับ
ตัวใหม่เลยนะคะ
ครับสวัสดีครับเอาละวางเลย
ตอนนี้สู้ๆนะ สู้ๆอ่ะสู้ๆเหมือนเมื่อวาน นี่ เก่งมากครับ
กล้องมือถือเสร็จแล้วหลบไปด้วยครับ
แล้วซองไงอ่ะ
หลังนี้ตอขอบางมด request
เป็นกำลังใจให้
ใจให้นะคะ สู้ๆนะคะ
อ่าโอเคโอเคเนาะ
รอพาสปอร์ต
เราต้องไปกลับรถยี่แปดอย่างเดียว ไปตามคดีเรา ทำการเชิญข้างในครับ
ของที่
บ้าน
ร้อยหกสิบเมตร
ก็ไม่ได้มากไม่ได้มาแต่ว่า
อ๋อท่านป่วย
เป็นกำลังใจ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ เชิญได้เลยครับนี่ครับ บ้านหลังนี้แคบจริงๆครับ
ไม่ได้เยียวยา
สู้ๆสู้
แล้วคนป่วย